เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีวิทยฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวปารณีคงชุม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศ2กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย สอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่2/5โรงเรียนเทศบาลคลองท่อมใต้ ตำบลคลองท่อมใต้ อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ สังกัดเทศบาลตำบลคลองท่อมใต้ กระทรวงมหาดไทย ปีการศึกษา 2516 โรงเรียนเทศบาลคลองท่อมใต้ ได้เปิดการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,220 คน โดยได้เสนอขอมีวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้การศึกษาปฐมวัย ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ดิฉันขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล 2/5 ในปีการศึกษา 2566 นี้ค่ะ สภาพปัญหาที่มาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน การพัฒนาเด็กปฐมวัยต้องครอบคลุมทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา ทักษะคณิตศาสตร์นับเป็นความสามารถด้านสติปัญญา และเป็นทักษะด้านหนึ่งที่ควรส่งเสริม พัฒนาและจัดประสบการณ์ให้กับเด็ก ต้องปลูกฝังตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย เนื่องจากคณิตศาสตร์เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวัน เพื่อเป็นทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ที่สำคัญสำหรับการเรียนในระดับที่สูงขึ้น ดิฉันได้สังเกตในการจัดประสบการณ์ในการเล่นการพูดคุยของเด็ก มักจะมีเรื่องคณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันอยู่เสมอ ทั้งนี้เพราะคณิตศาสตร์มีส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันและธรรมชาติของเด็กๆ เด็กปฐมวัยจะรับรู้และเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวในชีวิตประจำวันได้ ตัวอย่างเช่น เลขที่บ้าน ทะเบียนรถ ปฏิทิน นาฬิกา การซื้อขายและการสื่อสารต่างๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์ทั้งสิ้น ดังนั้นการจากเหตุผลดังกล่าว ดิฉันมีความสนใจที่จะจัดประสบการณ์และพัฒนาสื่อการเรียนการสอนในเรื่องการนับจำนวนตัวเลข การแสดงจำนวนสำหรับเด็ก และจากการที่ดิฉันได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล2/5 พบว่ายังมีเด็กขาดทักษะคณิตศาสตร์ ด้านการเรียนรู้การรู้ค่า ด้านการจดจำตัวเลข เช่น บอกชื่อตัวเลขและนับตัวเลขไม่ได้ การแสดงค่าจำนวนของสิ่งต่างๆไม่ได้ ดิฉันจึงเห็นว่าเด็กปฐมวัยดังกล่าว ควรได้รับการส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านคณิตศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องการนับและการแสดงจำนวน ให้มีการพัฒนาที่ดีขึ้นและเหมาะสมกับวัย เพื่อเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตและเรียนรู้ในชั้นต่อไปค่ะ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ดิฉันได้จัดการเรียนการสอนหน่วยสร้างฝันนักคิด เรื่องการนับและการแสดงจำนวน รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้สื่อการสอนเกี่ยวกับตัวเลข การนับและการแสดงจำนวน ในการพัฒนาผู้เรียนดังนี้ค่ะ 1. สำรวจสภาพปัญหา พบว่าเด็กยังขาดทักษะคณิตศาสตร์ ในด้านการรู้ค่าและด้านการจดจำตัวเลข เช่น บอกชื่อตัวเลข และนับตัวเลขไม่ได้ แสดงค่าจำนวนของสิ่งต่างๆไม่ได้ โดยการสังเกตได้จากการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ และการประเมินพัฒนาการค่ะ 2. จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ หน่วยสร้างฝันรักคิด เรื่องการนับและการแสดงจำนวน รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ค่ะ 3. จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้สื่อการสอนเกี่ยวกับตัวเลขในการนับและแสดงจำนวนในการพัฒนาผู้เรียนค่ะ 4. ประเมินและสรุปผล โดยการใช้แบบสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนและประเมินจากผลงานค่ะ แนวทางการแก้ปัญหาจากสภาพดังกล่าวดิฉันจึงมีแรงบันดาลใจและเห็นความสำคัญในการพัฒนาเด็ก เพื่อให้ผลสะท้อนและบรรลุตามจุดประสงค์การเรียนรู้ และตามมาตรฐานการเรียนรู้ ดังนั้นดิฉันจึงได้ออกแบบการจัดประสบการณ์ โดยเริ่มจากการจัดทำหลักสูตรปฐมวัย โดยมีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวบ่งชี้ โดยเลือกหน่วยการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ สาระการเรียนรู้ที่ 4 สิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก หน่วยที่ 33 สร้างฝันนักคิด โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการปฏิบัติกิจกรรม จัดทำสื่อการเรียนการสอนเกี่ยวกับตัวเลข การนับและการแสดงจำนวนตัวเลข ให้สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้และมาตรฐานการเรียนรู้ ซึ่งในการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการจัดประสบการณ์ โดยมีขั้นตอน 3 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 เป็นการนำเข้าสู่บทเรียน เด็กและครูร่วมกันร้องเพลงประกอบท่าทางนำเข้าสู่บทเรียน และได้เชื่อมโยงการเข้าสู่ความรู้เดิม โดยสนทนาซักถามคำถามเด็กๆจากประสบการณ์เดิมเรื่องของตัวเลขที่พบเจอในชีวิตประจำวันค่ะ ขั้นตอนที่ 2 จัดขั้นสอนจัดประสบการณ์ในหน่วยสนุกกับตัวเลขในหน่วย เรื่องการนับและการแสดงจำนวน เด็กและครูสนทนาเกี่ยวกับการนับจำนวนตัวเลขสื่อดอกไม้ตัวเลข 1 ถึง 10 เด็กได้เรียนรู้และนับ เลขร่วมกัน เด็กเกิดกระบวนการเรียนรู้ตามเนื้อหาที่ครูได้จัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้และเกิดความเข้าใจในเนื้อหาค่ะ โดยใช้สื่อการเรียนรู้ใหม่ๆ ครูให้เด็กแบ่งกลุ่ม 5-6 คน เด็กแต่ละกลุ่มลงมือปฏิบัติกิจกรรมนับดอกไม้ตัวเลข 1-10 โดยเด็กช่วยกันหาคำตอบจากการระดมความคิด การวางแผนออกแบบร่วมกัน วิเคราะห์แสดงความคิดเห็นมีการแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ เด็กออกมานำเสนอนับดอกไม้ทีละกลุ่ม โดยใช้ทักษะการพูด ทักษะการนำเสนออย่างเป็นระบบค่ะ เด็กและครูร่วมกันทำกิจกรรมสนทนาเกี่ยวกับกิจกรรมสนุกตัวเลขในร้านค้า โดยครูนำสื่อตัวเลขมาให้เด็กดู และขอตัวแทนเด็กออกมาซื้อสินค้าตามจำนวนราคาออกมาทำงานกิจกรรมทีละกลุ่ม โดยที่เด็กได้ออกมาเลือกบัตรภาพขนม จากนั้นแสดงราคา แล้วก็นำตัวเลขไปแปะลงในลงกระดานฟิวเจอร์บอร์ด พร้อมกับหยอดเหรียญจำนวนเงินบาทตามจำนวนราคาสินค้าที่กำหนดให้ถูกต้อง ซึ่งเด็กได้ปฏิบัติกิจกรรมตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในการจัดประสบการณ์และบรรลุตามเป้าหมายของการเรียนรู้ แต่ในการจัดกิจกรรมกลุ่มนี้เวลาก็ไม่เอื้ออำนวยในการจัดให้พอกลุ่มนะคะ ได้แค่2กลุ่ม ซึ่งอีก2กลุ่มก็ได้จัดการเรียนการทำกิจกรรมนอกเหนือจากเวลาที่กำหนด ขั้นตอนที่ 3 ขั้นสรุป ครูกระตุ้นให้เด็กเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ ครูให้เด็กนะคะ ตัวแทนและเด็กทุกคนร่วมกันแสดงความคิดเห็นในการนับและการแสดงจำนวน 1 ถึง 20 โดยที่เด็กได้สะท้อนการเรียนรู้นำเสนอความสำเร็จในการจัดกิจกรรมด้วยความสามารถของตัวเอง และสามารถเชื่อมโยงในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ในการประเมินผลโดยการใช้แบบสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนและประเมินจากผลงานค่ะ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง จากการที่ดิฉันได้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ เรื่องการนับและแสดงจำนวนของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล2/5ด้วยกระบวนการ Active Learning โดยใช้สื่อการสอนเกี่ยวกับตัวเลข การนับ และการแสดงจำนวน ส่งผลให้เกิดผลที่เกิดจากการเรียนรู้ของผู้เรียน คือนักเรียนโรงเรียนเทศบาลคลองท่อมใต้ ระดับชั้นอนุบาล2/5สามารถนับเลขและตัวเลข 1-10 ได้เป็นไปตามเกณฑ์ ระดับพัฒนาการดี สามารถแสดงจำนวนสิ่งต่างๆ 1-10 ได้เป็นไปตามเกณฑ์ระดับพัฒนาการดี สามารถสนทนาและค้นคว้าคำตอบของข้อสงสัยต่างๆ โดยใช้วิธีการที่หลากหลายด้วยตนเองได้ค่ะ สามารถปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นด้วยความมีความสุข และแสดงผ่านการทำกิจกรรมได้อย่างดี จะเห็นได้ว่าทักษะคณิตศาสตร์เป็นพื้นฐานที่สำคัญสำหรับเด็กปฐมวัย ดิฉันจึงขอจบการนำเสนอของสภาพปัญหาที่มา และแรงบันดาลใจในการพัฒนาผู้เรียนไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ